สวัสดีจ้า อีหล่าบ้านนามื้อนี้จ้าสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วนะคะ สูตรผีบอกกันนะจ้า เริ่มขั้นตอนแรกจ้า อีหล่าก็จะเอามะขามเปียกนะคะ ไปแช่น้ำเนาะค่ะ ยุ้ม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 ให้น้ำส้มมันออกเนาะจ้าอีหล่าจะใส่ไปจักหกช้อนค่ะ ตวงใส่ไปได้เลยนะคะมื้อนี้ช้อนอีหล่าก็สู้ชีวิตขนาดนะคะ พี่น้องเนาะหักงอปานใดเฮาก็ยังใส่ได้คือเก่านะจ้า ต่อไปจ้าน้ำมะขามเปียกหกช้อนแล้วเนาะจ้าอีหล่าก็จะใส่น้ำปลาจ้า น้ำปลาใส่ลงไปจักสองช้อนนะคะ อ่าสูตรผีบอกจ้ะพี่น้องสูตรผีบอกนะจ้าใส่สองช้อนก็สิโคเลโคเลเบิ่งจักหน่อยจ้าขั้นตอนต่อไปจ้าอีหล่าก็จะเอาพริกป่นนะคะเอาพริกป่นใส่ลงไปเลยนะคะจักสองช้อนให้กันค่ะ อ่าสองช้อนเนาะก็สิสิโคเลโคเลในจักหน่อยจ้ะพี่น้องอ่าขั้นตอนต่อไปจ้าก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วเราก็จะใส่สองช้อนให้กันจ้าแต่ว่านี่กระปุกของอีหล่าเนาะมันก็จะเบิดพอดีนะคะก็ประมาณสองช้อนนี่แหละค่ะ จ้าก็ใส่ลงไปเลยนะคะสำหรับข้าวคั่วเนาะจ้าต่อไปจ้าอีหล่าก็จะใส่เป็นชูรสนะจ้าก็สิเคาะๆลงไปจักหน่อยจ้าหรือใครอยากใส่หลายกว่านี้ก็ได้นะจ้าใส่หลายแซ่บหลายจ้าบ่ว่ากันตัวนี้แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะเนาะจ้าแล้วอีหล่าก็จะทำการโคเล่โคเล่โคเล่จ้าโคเล่ให้เพิ่นเข้ากันแหน่จักหน่อยค่ะข้าวคั่วก็จะลอยเทิงๆแหน่จักหน่อยเนาะเราก็พยายามตะล่อมตะล่อมลงมานะคะให้เพิ่นเข้ากันนะจ้ะอ่าโคเล่โคเล่แล้วเนาะจ้ะอ่าเมื่อได้ที่แล้วเนาะจ้ะขั้นตอนต่อไปจ้าอีหล่าก็จะ ใส่ ใส่หยังล่ะบัดนี้พี่น้องอีหล่าก็ลืมนะคะโอ้ใส่น้ำตาลปี๊บจ้าใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะจ้าน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปจักสองช้อนคือกันจ้าน้ำตาลปี๊บนะจ้ะอีหล่าเปิดไว้เนาะมันถืออากาศมันก็จะแข็งแหน่จักหน่อยจ้ะแต่บ่เป็นหยังหวานคือเก่าจ้ะพี่น้องใส่ได้คือเก่าเนาะใส่ลงไปเลยนะจ้ะจักสองช้อนจ้าช่วงนี้ใส่น้ำตาลปี๊บนี่ก็จะโคเล่โคเล่สิโดนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าน้ำตาลปี๊บเพิ่นก็จะละลายช้าแหน่จักหน่อยเนาะเฮาก็โคเล่โคเล่คนไปเรื่อยๆนะจ๊ะให้เพิ่นละลายดีนะจ๊ะสิเน็กๆลงนะคะตัวใดมันเป็นก้อนโคโลคิเลนะคะเฮาก็เน็กๆเน็กๆลงนะจ๊ะแล้วก็โคเล่โคเล่โคเล่ไปเรื่อยๆจ้ะอ้าวฮอดขั้นตอนนี้แล้วนะจ๊ะถ้าผู้ใดจะชิมนะจ๊ะชิมลองเบิ่งก็ได้นะคะชิมเบิ่งถ้าแม่นว่าอยากได้รสชาติได้โดดไปแน่เนาะเฮาก็ใส่เพิ่มนะจ๊ะสูตรง่ายๆค่ะพี่น้องใส่สองช้อนเบิดซุอย่างเนาะสูตรผีบอกของอีหล่าอีกนะจ๊ะต่อไปจ้าอีหล่าก็จะใส่นี่เลยจ้าใบผักหอมปีหรือว่าผักชีใบเลื่อยนะจ๊ะใส่ลงไปเพิ่มความหอมเนาะจ้ะ อ่าสำหรับน้ำจิ้มแจ่วนี่ก็เฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งกันนะคะ ไอ้เริ่มต้นที่น้ำมะขามเปียกเนาะหกช้อนเฮาอยากให้มันไอ้มันส้มโดดแหน่จักหน่อยเนาะนอกนั้นใส่อย่างละสองลงไปเลยนะคะง่ายๆค่ะจะมีง่ายเนาะค่ะโคเลโคเลลงไปเนาะใส่ผักหอมเปรย์แล้วจ้ะอีหล่าก็จะใส่หัวหอมจ้ะเอาหัวหอมซอยลงไปแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหรือผู้ใดอยากใส่หอมเปรย์หลายกว่านี้ใส่หัวหอมหลายกว่านี้อยากให้เพิ่มความหอมก็ได้คือกันจ้ะอ่าก็ซอยซอยซอยลงไปเลยนะจ๊ะ ซอยไปนำถ้าแม่นอันนี้ก็ซิมรสชาติไปนำค่ะพี่น้อง ปรุงเพิ่มได้ตามใจชอบนะจ๊ะแล้วแต่มักเนาะสูตรไผสูตรมันบ่ว่ากันนะคะได้ที่แล้วก็โคเลโคเลโคเลลงไปเลยจ้า เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้าเอาหมูมาจุ่มเนาะเป็นตาแซ่บเนาะเรียบร้อยจ้าน้ำจิ้มแจ่วสูตรผีบอกของอีหลาเองจ้า